วันนี้จะพาทุกคนมาดูเทปม้วนซีลแล้วก็ไม่ซีลแบบ มีแต่ม้วนเจ๋งๆนะครับผมได้ข้างบนเลยครับไอ้น้ำครับผมอยากจะอวดสักนิดนึงตอนนี้รออีกอัลบั้มหนึ่งกำลังมาอยู่นะครับรักระเหยเป็นไอนะครับ ยังมาไม่ถึงเนาะคนส่งส่งช้ามาก อาร์มผมก็มี3อัลบั้มนะครับ อัลบั้ม1อัลบั้ม2นี่2อัลบั้มนี่ซีลนะครับ เฮ้ยมี001ด้วยครับแม่ยอมแต่หน้าประตูนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นเทปของค่ายเพลงใกล้บ้านมิวสิกครับ อันนี้ก็เป็น Boy Peacemaker Scuba นะครับ Scuba นะครับอันนี้เป็นรวมเพลงของ RS นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Time นะครับ นี่ฮะผมมีครบ3อัลบั้มแล้วนะครับเหลืออีกอัลบั้มหนึ่งนะฮะ Time ปกเขียวนี่ซีลนะฮะ อันนี้โหช่อง3อัลบั้มครับ อันไหนซีลนี่ไม่กล้าเปิดฟังเลยครับเซโรโซครับ ละอ่อนก็มีครับละอ่อนนี่ผมก็มี2อัลบั้มแค่นี้นะฮะ แล้วก็ PR The Star เนี่ย แล้วก็มี I'm Fine Thank You and You ด้วยนะครับ มีกริตติน มี OX ก็มีฮะ I'm Fine นี่ซีลนะครับยังไม่กล้าเปิดฟังนะใจจะสลาย ทวินโซครับนี่ฮะ เจ๋งมากเลยครับฉันก็มีอย่างน้อยแค่ความจริงใจสมัยผมเป็นดีเจเนี่ยคนขอเยอะมากนะครับตอนอยู่บุรีรัมย์นะครับ โบกี้ดอทครับโอ้โหมี3อัลบั้มนะครับซีล อันนี้ผมมี2อัลบั้มนะครับ เพราะว่าอันนึงแบบแกะซีลฟังอันนึงซีลโชว์นะอันนี้โบวี่ครับ ตอนนี้แกก็กลับมาไทยแล้วนะครับ ชีตครับโอ้โหความรู้สึกคนหมดใจนี่ฮะ อันนี้ก็มือซ้ายที่มันว่างโอโชว์รูมปกเขียวครับอันนี้หายากมากครับมีพวกสวิตมันเลตที่ว่างเลโทสเปกไม่มีจ้าปาท่องโก๋นะเพราะวันนี้ฉันตกที่นั่งลำบากนะครับ โซฟาเนี่ยมาคู่กันเลยมันเป็นคู่แข่งกันเลยนะครับ สมัยนั้นนะ Lazy Day ครับโอ้โหวงเนี้ย รุ่นพี่ของโซคูเลยนี่ฮะ เนี่ยฮะซีลครับซีลจะหลุดแล้ว นะครับเฮ้ยคือหรือยังโกรธจริงหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห โอ้ยซีลหลุดได้ไงเนี่ยจูนครับโอ้โหเทียนกลางสายฝนอยาก กลับไปปวดร้าว จีจ้าครับโอ้โหสมัยนู้นเลยนะแท็กซี่ครับโอ้โหคิดถึงใช่ไหมเวลาที่เธอ พอครับหน้าบ้านยืนหน้าบ้านของเธอ นี่โซคูเอ้ย ไมโครครับอันนี้เฉลิมไทยนะเป็นเพลงของ RS รวมฮิตนะฮะแพ็คโฟผมก็มีโว1โว2นะโว1อยู่อีกห้องหนึ่งนะครับกะลาโอ้โหปิดไปเลยมีข่าวเช้านะครับ โซคูนเอ้ยโซคูนะฮะโอ้โหแบบเจ๋งมากเลยบ้านนี้โซดานะครับข้างในมี power pad ด้วยครับโอ้โหแม่สุดยอด เสือใหญ่ครับผมตื่นเต้นมากเลยครับที่จะให้ทุกคนได้ชมเทปผมในวันนี้มีฟรีเพลย์ครับฟรีเพลย์นี่พ่อสั่งแม่สั่งครูชอบสั่งนะผมมี2อัลบั้มนะ ข้างบนก็เป็นซีดีแล้วก็เป็นเทปเก่าๆที่ผมสะสมไว้เนี่ยฮะ นี่ครับ อันนี้ห้องแรกเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวพาไปดู อีกห้องหนึ่งนะครับสวัสดีครับ